บ้านมือหนึ่งในราคาที่ขายประมาณ 10 ล้านกว่าบาท แต่วันนี้พามาดูบ้านมือ 2 ก็คือถ้าเป็นมือหนึ่งไซส์ M หลังนี้นะครับ ขายก็ประมาณ 10 ล้านบวกแล้ว โดยบ้านตัวอย่างที่อยู่ในเว็บไซต์ก็ขาย 14.9 ล้านบาท แต่หลังนี้เอามาขายเพียง 9.9 ล้านบาท คือต้องบอกเลยว่าเป็นบ้านมือสองที่ตกแต่งแล้วได้ไปแค่ตัวบ้านก็คุ้มกับราคาที่จ่ายแล้วครับ เอาละมาพูดถึงข้อเสียของบ้านหลังนี้บ้างก็คือเป็นบ้านที่ตกแต่งไปแล้ว ถ้าใครไม่ชอบการตกแต่งสไตล์นี้อาจจะไม่ถูกใจ แต่อย่างที่บอกไปได้แค่บ้านเปล่าก็คุ้มแล้วนะครับ และอีกหนึ่งข้อเสียคือการซื้อขายมือสองจะไม่มีการเก็บ defect ให้ทุกอย่างอยู่ที่การต่อรองโดยภาพรวมของสภาพบ้านหลังนี้ก็ผ่านการอยู่อาศัยมาแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้โทรมแบบมาก เพราะว่ามันเป็นการอยู่อาศัยแบบปกติ ส่วนตัวเท่าที่อยู่ในตลาดทำเลนี้นะครับ ถ้าได้ในราคาไม่ถึง 10 ล้าน ถือว่าคุ้มมาก คนที่ดูบ้าน type นี้นะครับ ก็จะเปรียบเทียบอยู่ที่ชัยพฤกษ์บางนากม 15 ชัยพฤกษ์บางนากม 13 หรือบางกอกบูเลอวาร์ดกม 12 ของ SC Asset นะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ